สวัสดีครับวันนี้ มาถ่ายคลิปนะ มาดูว่า มีพัสดุส่งมานะฮะ ให้ทายว่าเป็นอะไรนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ขอบคุณแม่เล็กนะฮะ ยายกะตาพาโรนอุลเวงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูมาดูกันเลย จะจะถูกใจไหม ว่าจะถูกใจไหม แกะอย่างนี้เลย นี่นะฮะ โอ้โห หนึ่งตัว โอ้โหอีกหนึ่งตัว นี่นะครับ ก็ขอบคุณแม่เล็กนะครับ ยายกะตาพาเอาเลยเองนะฮะ ได้รับของแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้รับของแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ได้รับของแล้วนะครับ